สวัสดีนะครับ จริงๆผมสวัสดีครั้งที่ 3 แล้ว เพราะวันนี้อัด 3 เล่มนะครับ พูดถึงแอนน์แฟร้งค์กันต่อนะครับ ตอนที่เข้ามาอยู่ในบ้านและวันศุกร์ที่ 25 กันยานะครับ 1942 พ่อมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ อันนี้เล่าถึงประวัติพ่อเนาะ อายุราวๆ 74 75 ชื่อ เดรเฮอร์นะครับ เป็นผู้ป่วยยากจนนะครับ หูหนวก มีภรรยาที่ไร้ประโยชน์นะอันนี้แอนเขียนนะ อายุน้อยกว่าสามีถึง 27 ปี อยู่เคียงข้างทั้ง ข้อมือและข้อเท้าของนางมีรอย นะครับ และ มีรอยเก๊อะฮะ สวมมีหลายเส้นอะไรเงี้ยนะครับ และมี แหวนแท้ อ๋อ มีของเก๊ด้วย แล้วก็มีแหวนแท้ที่ยังตกค้างอยู่ตั้งแต่สมัยรุ่งเรืองนะครับ นายเรเฮอร์เนี่ยผู้ทำความรำคาญให้พ่อของฉันมาก ฉันต้องขอชมความอดทนของพ่อ เวลาคุยโทรศัพท์กับชายคนนี้สมัยที่เรายังอยู่ที่บ้านนะครับ แม่แนะนำให้พ่อเอาแผ่นเสียงบันทึกคำพูดทุก 3 นาที ว่าครับ ใช่ และเปล่าไม่ใช่นะครับ คอยตอบไปเพราะถึงพ่อจะพูดอะไร ผู้ชายคนนั้นก็ไม่เข้าใจประโยคยาวที่พ่อพูดอยู่ดี นะครับสำหรับท่านใดที่ฟัง EP นี้แล้วงงก็ ขออภัยด้วยต้องย้อนกลับไปฟังประมาณ EP 2 EP ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าผมพูดมาไกลแล้วเช่นกัน <laughs> ผมก็จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้นายเดเฮอร์โทรมาที่ออฟฟิศนะครับ ขอให้นายคูเกอร์ไปหานายคูเกอร์ไม่อยู่ นะครับ ในอารมณ์ที่แบบจะไป จึงบอกให้ส่งเมียบไปแทนนะครับ แต่เมียบก็ไม่ยอมไปตามนัด นายเดเฮอร์โทรมาที่ออฟฟิศ3ครั้ง เมียบก็สั่งให้คนตอบว่าไม่อยู่ออกไปข้างนอกนะครับ บางครั้งเมียบ เผอิญรับโทรศัพท์เองเฉยเลยนะครับ ต้องแกล้งปลอมเป็นเสียงเบบ เมื่อมีโทรศัพท์ครั้งใด เมียบต้องบอกว่านายเดเฮอร์โทรมา ทุกคนหัวเราะ ขับขันกันทั้งออฟฟิศนะครับ และที่ซ่อนลับดังนั้นใครก็ตามที่โทรมาจะต้องได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักกันสนุก นึกภาพออกไหมว่าออฟฟิศนี้จะเป็นที่ทำงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะทั้งนายและลูกน้องหัวเราะกันเป็นที่สนุก บางคืนนะครับ ฉันขึ้นไปชั้นบนเพื่อเยี่ยมเยียนครอบครัววันด้านะครับ ฉันขึ้นไปพูดคุยเป็นครั้งเป็นคราว บางครั้งก็สนุกดี เรากินขนมปังกรอบที่อบอวลไปด้วยกลิ่นการบูนเหรอ เพราะเขาเก็บกระป๋องขนมปังไว้ในตู้เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยเม็ดการบูนนะครับ แล้วดื่มน้ำมะนาว เราคุยกันเรื่องปีเตอร์ ฉันบอกว่าเขาว่า ปีเตอร์ชอบรูปแก้มฉัน ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้ครับ และนางวันด้าถามฉันตอบแบบฉบับของพ่อ แม่ว่าฉันไม่ชอบปีเตอร์แบบพี่ชายน้องสาวดอกเหรอ พอปีเตอร์น่ะชอบฉันมาก ฉันคิดในใจ ทุเรศนะครับ แต่พูดออกมาไม่ชอบ <laughs> พูดออกมาทุเรศไม่ได้นะครับ แต่ฉันพูดว่าปีเตอร์นั้นออกจะเปิ่นและเชย แต่อาจเพราะกระดากอายเหมือนเด็กชายที่ไม่คุ้นเคยกับเด็กหญิงหรือเปล่า เปลี่ยนเรื่องแล้วนะ ฉันขอชมคณะผู้ดูแลที่ซ่อนลับของเรา โดยเฉพาะพวกผู้ชาย เจ้าความคิดเป็นเยี่ยมนะครับ เธอรู้แล้วใช่ไหมว่า มีคนรู้ความลับและที่ซ่อนของเราไม่กี่คน นอกนั้นเราอำพราง ให้เข้าใจว่าเราพำนักอยู่ที่ในเบลเยียมนะครับทีนี้คณะผู้ดูแลรักษาเจ้าความคิดของเรามีวิธีอย่างไร จึงให้ออกข่าวของว่าถึงคุณบรูคซึ่งเป็นตัวแทนพนักงานขายของบริษัทโอเปกตานะครับและถึงเพื่อนของเราซึ่งเก็บข้าวของของเราไว้ให้วิธีนี้ก็คือ พวกเขาพิมพ์จดหมายส่งไปให้เภสัชกรคนหนึ่งผู้ทำธุรกิจกับบริษัทของเราในทางใต้จังหวัด ซีแลนด์นะครับเภสัช ผู้นี้ส่งจดหมายตอบมาในซองที่น่าจะออฟฟิศของบริษัทอะไรแบบนี้เมื่อ ซองจดหมายจากซีแลนด์มาถึงนะครับเราก็ดึงจดหมายที่สอดไว้ข้างในออกแล้วจดหมาย ที่เขียนด้วยลายมือของพ่อใส่แทนเพื่อเป็นเครื่องหมายว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่นะครับ คุณบุ๊กจะได้ไม่สงสัยอะไรเมื่อเขาอ่านจดหมายนี้อะไรแบบนี้ พวกเขาเจาะจงเลือกจังหวัดซีแลนด์เพราะอยู่ติดเขตแดนเบลเยียมนะครับทำให้เข้าใจว่าจดหมายนั้นลักลอบจากเบลเยียมเข้าซีแลนด์ไม่มีใคร เข้าไปในจังหวัดนี้ได้หากไม่ได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษพนักงานขายธรรมดาอย่างคุณบุ๊กยิ่งไม่มีทาง เมื่อวานนี้พ่อตลกจังนะครับคงยังมึนอยู่กระมัง จึงตกจากเตียงนะครับเท้าพ่อเย็นเฉียบฉันจึงให้ยืมถุงเท้าใส่นอน5นาทีต่อมาถุงเท้านั้นก็ไปเกะอยู่ที่พื้นแล้วพ่อดึงผ้าห่มและคลุมโปงอย่างเพราะว่ารำคาญแสงสว่างพอดับไฟพอค่อยๆโผล่หัวออกมาอย่างระมัดระวังตลกจริงๆเราคุยกันเรื่องปีเตอร์พูดว่ามาก๊อตนะครับ ทันใดที่ยินเสียงพ่อขึ้นพูดขึ้นมาว่าลูกหมายความว่าเธอนั่งบนก้นของเธอนะครับแมวมูซี่เริ่มเป็นมิตรกับฉันมากขึ้นแต่ฉันยังกลัวๆอยู่ก็คือมันเป็น Diary อะครับท่านผู้ฟัง แอนก็จะเขียนในสิ่งที่รู้สึกตอนนั้นเลยแล้วก็ อยากเขียนตอนนั้นเลยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ เมื่อวันที่27กันยายน1942ฉันเพิ่งมีเรื่องพิพาทกับแม่นะครับแย่จังที่ฉันร้องไห้ด้วยฉันกั้นไม่อยู่ พ่อดีต่อฉันเสมอและเข้าใจมากกว่าแม่ในช่วงเวลาเช่นนี้นะครับฉันทนไม่ได้เลย เห็นได้ฉันว่าเป็นคนแปลกหน้าสำหรับแม่แม่ไม่เคยรู้เลยว่าฉันคิดอย่างไรแม้ในเรื่องธรรมดาธรรมดา เราพูดกันเรื่องคนใช้และความจริงที่ว่าปัจจุบัน เราควรเรียกเขาว่าแม่บ้าน แม่ยืนยันว่าเมื่อสงครามจบพวกเขาจึงจะอยากให้เรียกเช่นนั้นแต่ฉันไม่เห็นด้วยแม่เสริมอีกว่าฉันชอบพูดเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นราวกับฉันเป็นคุณนายของบ้านทั้งๆที่ยังไม่ได้เป็นแต่ฉันคิดว่าการสร้างวิมานในอากาศไม่ใช่เรื่องเสียหายร้ายแรงอะไรอันนี้แอนคิดครับแต่ฉันคิดว่าการสร้างวิมานอากาศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายร้ายแรงอะไร ถ้าเราไม่ได้ยึดถือนั้นเป็นจริง <coughs> จะถกเถียงกันแรงแค่ไหนนะครับพ่อก็ โอ้ยช่วยปกป้องตลอดถ้าไม่มีพ่อนะแอนคงตายอะไรเงี้ยครับฉันคงไม่มีปัญญาพูดเรื่องถึงเรื่องนี้ความสัมพันธ์กับมาก๊อตก็ไม่สู้ดีนะครับ ความจริงเมื่อก่อนหน้าครอบครัวเราไม่เคยบันดาลโทสะใส่กันพวกที่อยู่บนชั้นบนนะครับ เลยเข้ากันไม่ได้ทำให้ฉันไม่สบายใจเสมอมา ทันทีที่ ทันทีที่พ่อนะครับแม่หรือมากอตเนี่ย มีต่อฉันเนี่ยมันดูแปลกๆนะ จริงๆฉันเข้าใจเพื่อนของฉันมากกว่าแม่ของตัวเองซะอีกแย่ไหมล่ะ นางวันด้าโมโห มันเรียกบันดาลโทสะขนาดหนัก หล่อนเจ้าโทสะอย่างน่าเกลียดนะครับแอนก็เขียนถึงนางวันด้าบ่อยนะหล่อนเก็บซ่อนข้าวของส่วนตัวมากขึ้นแม่ควรจะแก้เผ็ดโดย เมื่อใดของตระกูลวานด้าหายไปชิ้นหนึ่งก็ควรตอบโต้ด้วยการให้ของตระกูลแฟรงค์หายไปชิ้นหนึ่งเช่นกันก็คือวงเล็บเอาไปเก็บ และอย่างหนึ่งทำไมวันด้าคู่นี้ จึงเป็นสุขในการเที่ยว อบรมสั่งสอนลูกคนอื่นในเมื่อลูกของตัวเองไม่มีให้อบรมอยู่แล้วเหรอ ฉันจึงโดนอบรมอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับมากอตนะไม่ถูกอบรมดอก เพราะเธอเป็นคนดีโดยสันดานอ่อนโยนฉลาดสมบูรณ์แบบนะครับ ทุกประการนะครับส่วนฉันนะสิมีความเลวร้ายใน ตัวเธอนะครับเท่ากับว่าสองคนมารวมกันนั่นแหละคิตตี้จ๋าฉันอยากให้เธอฟังระหว่างกินอาหารจะมีการดุว่าและตอบโต้แบบทะเลนต่อปากต่อคำกันไปมาพ่อและแม่มักจะปกป้องฉันอย่างแข็งขันนะครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อพ่อกับแม่แล้วก็ฉันจะไม่ยอมลดลาให้เป็นเด็ดขาดนะครับพ่อเตือนฉันเสมอให้เก็บปากเก็บคำเสียบ้างให้หลีกเลี่ยงเสียบ้าง ให้ยอมเสียบ้าง อย่ายื่นจมูกเข้าไปยุ่งเรื่องในทุกเรื่องแต่ไม่รู้เป็นยังไงฉันทำไม่สำเร็จนะครับ ถ้าฉันตัดผักอยู่ที่ฉันไม่ชอบกินเพียงนิดนะครับ และรับประทานมันฝรั่งแทนวันด้าทั้งคู่จะทนไม่ได้หาว่าทำไมพ่อแม่ของฉันจึงยอมตามใจเด็กแบบนี้นางวันด้าจะพูดขึ้นทันทีว่าแอนกินผักอีกสิ ไม่ล่ะค่ะแอนบอกขอบคุณหนูรับประทานมันฝรั่งเยอะแล้วผักนะดีสำหรับเธอนะคุณแม่ของเธอก็พูดเช่นนี้ตักผักอีกหน่อยเถอะนะ แล้วหล่อนก็จะคะยั้นคะยอเลื่อนจานผักมาให้ฉันก็ ยืนการปฏิเสธอย่างไรก็ยังขืนเซ้าซี้อยู่อย่างนั้น จนพ่อต้องเข้าช่วย รักษาสิทธิ์ของฉันนะครับไม่กินสิ่งที่ฉันไม่ชอบในที่สุดเมื่อแกเห็นว่าฉันยอมทำตามแกก็เปรยขึ้นว่าแม้เธอนี่น่าจะถูกอบรมในบ้านของเรา เพราะอบรมลูกอย่างถูกต้องเนี่ยมันนี่มันอะไรกันแอนถูกตามใจอย่างนี้น่าเป็นห่วงนะถ้าลูกแอนเป็นลูกฉันแล้วก็ฉันไม่ยอมแน่นะครับนวันด้าคุยกับพ่อทางวงข้าวนะครับ หล่อนชอบประโยคหล่อนชอบแบบพูดประโยคที่ว่าถ้าแอนเป็นลูกของฉันนะอยู่อย่างเงี้ยอยู่พูดอยู่นั่นนะครับเชื่อบุญของฉันแล้วขอบคุณพระเจ้ายิ่งนักที่ฉันไม่ได้เป็นลูกของหล่อนนะครับ <laughs> เมื่อวานนี้พ่อนางวันด้าพูดถึงเรื่องการอบรมลูกนะครับ จบทุกคนเงียบกริบ สักครู่หนึ่งพ่อพูดว่าฉันคิดว่าแอนได้รับการอบรมเลี้ยงดูมาดีแล้วนะ อย่างน้อยๆที่เห็นชัดก็คือ 1 คือแกไม่พูดตอบโต้ขณะที่ทุกคนเทศนาเรื่องกินผักน้อย ลองดูที่จานของคุณเองสิว่าเรื่องผัก ฉันว่านางวันด้านั่นแหละเป็น เสียซะเองนะครับ นางวันด้าถูกสอกกลับเข้าอย่างจัง เพราะในจานของหล่อนไม่มีผักเลย ที่ตัวเองไม่กินผักไม่ถือว่าตามใจตัวเอง กลับแก้ตัวว่าถ้ากินถั่วกับกะหล่ำปีมากไปในมื้อค่ำจะทำให้เกิดแก๊สในท้อง ก็เมื่อตัวไม่กินผักทำไมไม่หุบปากเรื่องของฉันเสีย จะได้ไม่ต้องหาข้อแก้ตัวอย่างฟังไม่ขึ้นเช่นนี้ ฉันเห็นหล่อนหน้าแดงไม่รู้ว่าด้วยกระดากหรืออะไรนะครับ ส่วนหน้าของฉันไม่เปลี่ยนสี เพราะฉันไม่เห็นว่าตัวเองจะต้องกระดากอะไร เมื่อฉันไม่ชอบก็บอกตรงว่าไม่ชอบ นี่แหละนางวันด้าที่ฉันเกลียดหนักนะครับ สำหรับ EP ต่อไปเอาประมาณ 10 นาทีก็พอนะครับ ผมจะมาพูดถึง วันที่ 28 กันยายน 1942 นะครับ ก็บีเป็นเรื่องที่แอนต้องหยุดเขียนกลางคันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ฟังย้อนหลัง นะครับ ที่ชมมาถึงตรงนี้ แล้วพบกัน EP หน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ